ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกับดักดิชาร์จแต่ว่า ไม่ใช่ มันไม่ใช่ของจริงเธอ คือมันเป็นการทำให้เหมือน แต่ก็แอบเหมือนอยู่นะ สีดำเหมือนกันด้วย จะมีกับดัก spy แล้วก็ไพ่ทาโร่คือความสามารถมันเหมือนกันเธอ แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันอาจจะเปลืองช่องจี้นิดหน่อย และตัวละครที่เราจะใช้รีวิวในครั้งนี้ นั่นก็คือมีเนียนที่ถูกปลุก คือมีเนียนเนี่ยฉันมองว่ามันคุ้มค่ากับการใช้จี้เครื่องรางชิ้นนี้ที่สุดละ ตัวอื่นถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้แต่ว่ามันไม่คุ้มเท่ากับมีเนียน รอบนี้เราก็มาเจอกับจูนี่ ซื้อเอฟเฟกต์ผลกระทบเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราอยู่ในคอนเซปต์รีวิวกับดักดิชาร์จคือใจมันเจอสายวิกอะ มันก็อยากจะซื้อทำลายเมือง มันก็อยากจะซื้อขังกง แต่ว่าเรามาในคลิปรีวิวกับดักดิชาร์จก็เลยต้องซื้อเอฟเฟกต์ผลกระทบ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขามีจี้เครื่องรางที่จำกัดการใช้สองครั้งไหม โอเคเธอไม่มี คลิปนี้ก็คือ ไม่เห็นผลอีกแล้วต่อให้โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ ก็เหมือนกับว่าเขาไม่โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ งั้นเราใช้การล้มละลายแล้วกันเธอ ติ๊กเบาๆทอยสองนะ ลุ้นแปนยาน โอเค แปนยานติดขังกง จากนั้นเราค่อยมาลุ้นกับดัก งั้นขอทอยห้าเธอ น่าจะออกเจ็ดไหม โอเคออกห้า ลงพื้นที่พิเศษนะ กลับไปเก็บนาฬิกา และทำการลุ้นกับดัก คือเอฟเฟกต์ผลกระทบอะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ก็ถือว่ามันเยอะนะ แต่ที่เราเล่นมาสองเกมเนี่ย เกมเนี้ยเกมที่สอง ก็ยังไม่โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ ยิ่งถ้าฝั่งตรงข้ามมีโล่นะ พูดเลยว่าเขาไม่ค่อยกลัวเอฟเฟกต์ผลกระทบ นอกจากเราจะกำจัดโล่เขาไปก่อน คือถ้าจูนี่ไม่มีหมวกแล้วทอยเบิ้ลได้สามครั้งอ่ะ เรามีโอกาสแพ้นะ ทอยสิบเธอ ลุ้นแปนยานเหมือนเดิมนะ แปนยานแล้วก็ขังกง ยึดพื้นที่ยึดเมืองของจูนี่ทำเมืองคู่แล้วกันเธอ ทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะ วาร์ปไหมโอเควาร์ปเราขอเลือกลงพื้นที่พิเศษ แล้วก็เหยียบแลนด์มาร์คตัวเองลุ้นขังกง ไม่ติด มันคือ combo ที่ค่อนข้างวุ่นวายนะ คือมันเป็น minion ที่ถูกปลุกอะเปอร์เซ็นต์การขังกรงก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันไม่เข้าใจว่า minion ฉันกับ minion ฝั่งตรงข้าม มันต่างกันมากเธอ กว่าฉันจะขังกรงเขาได้อะน้ำตาแทบไหล แต่ minion ฝั่งตรงข้ามเนี่ย บางทีนะเธอเหยียบปุ๊บ ขังปั๊บ มันคืออะไร มันคืออะไร จูนี่เขาทอยเบิ้ลสิบ ตอนนี้อุกาบาตของเขายังไม่ครบนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถพังเมืองเราได้ แต่ว่าเราก็มีโอกาสแพ้นะ ถ้าเขาทอยเบิ้ลสามครั้งได้ โอเคทอยสี่ คือจังหวะเนี้ย เราต้องลุ้นการขังกรงแล้วเธอ ทอยไม่แปดก็สิบ ก็คือพยายามขังกรงให้ตาย มันไม่ขังเลยเธอ เดี๋ยวรอบนี้เราจะกดที่ทอยสิบเอ็ด ลุ้นเคลื่อนย้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรากลับไปที่แลนด์มาร์ค ทำการขังกรงจูนี่อีกทีหนึ่ง คือถ้าใครมีกับดัก discharge เนี่ย มันสามารถใส่ถุงมือไททันมาช่วยได้นะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การวางหลุมดำเนี่ย มันเยอะกว่าการวางกับดัก แล้วก็มันติดดีกว่าด้วย คือถ้าจะหวังพึ่งการวางกับดักอย่างเดียวเนี่ย บางทีอ่ะมันไม่ติดเธอ combo มันจะสูญเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้กับดักจะติดไหม ขอวาร์ปมาที่เก้าเธอเก็บนาฬิกา ถ้าเรายึดพื้นที่ โอเค ยึดพื้นที่ข้างบนแล้วกันเธอ วางกับดักไว้ที่จูนี่นะ มาดูกันว่าเขาจะโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบไหม ก็ยังไม่โดน คือมันจะอาภัพแบบนี้ไม่ได้ คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เราไม่ได้ลงแค่ครั้งเดียวไง เราพาเขาไปลงแลนด์มาร์คเราตั้งหลายครั้ง คืออย่างน้อยอ่ะ มันก็ต้องติดให้สักครั้งหนึ่งไหม แล้วเนี่ยก็คือข้อเสียเธอ มันไม่ติดให้ เราจะพาจูนี่ติดเอฟเฟกต์ผลกระทบ หรือเราจะแพ้ victory จูนี่ก่อน เรามาลุ้นกันเธอ สร้างสามลุ้นแปนยานอ่าวเงินหมด ทอยห้าเธอทอยห้า ขอมาเหยียบพื้นที่พิเศษ แล้วก็กลับมาเก็บนาฬิกา ขังกงไม่ติดอีก ทอยเบิ้ลสิบสองเธอ
สิบสอง
มาพื้นที่พิเศษแล้วกันนะ เหยียบแลนด์มาร์คตัวเอง อ่ะ ยึดพื้นที่จบวิกไปเลยละกัน ถ้ามันจะยากขนาดเนี้ย เอาล่ะเธอทีนี้เราก็มาเจอกับบิดกิต แต่ว่าเราอะจะแพ้วิกก่อนไหม เพราะว่าเราไม่มีอะไรมากันวิกเลย ได้เล่นเป็นคนแรกนะ ซื้อเอฟเฟกต์ผลกระทบเหมือนเดิม ขอสติ๊กเบาๆทอยสอง ลุ้นแปนยานเธอ โอเคแปนยานติด จะขอทอยสองอีกครั้งหนึ่ง มาที่สี่ แปนยานติดอีกไหมโอเคไม่ติดงั้นเราทอยหกเลยเธอกลับมาสร้างแลนด์มาร์ค ออกแปดวาร์ปลงหก แล้วก็กลับมา สร้างแลนด์มาร์ค เก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วกันเธอ วางกับดักไว้ที่จุดสตาร์ท เรามาดูกันว่าบิสกิตเขามีอะไร เขามีหมวกไทเทเนียม แป้น teleport paint board แล้วก็รองเท้า สร้างโล่ เอฟเฟกต์ผลกระทบไม่ทำงาน มันจะไม่ทำงานให้ฉันทุกเกมไม่ได้นะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เขาคุณกิติ มันไม่ได้ แบบนี้มันไม่โอเค คืออย่างน้อยนะ เกมเนี้ยมันต้องติดให้นะ เพราะว่าเกมที่แล้วมันไม่แสดงผลเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็ถือว่าเยอะนะ แต่ทำไม ทำไม มันไม่แสดงผล มันไม่แสดงผล มาสร้างสามหลัง ลุ้นแปนยานเหมือนเดิมเธอ ขังกงไหม โอเคกงก็ไม่ขัง วางไว้ที่จุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะ ถ้าเขาวิ่ง เขาก็จะโดนกับดัก พามาที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุด รอบเนี้ย หวังว่ามันจะติดให้เธอเอฟเฟกต์ผลกระทบเนี่ย มัน มันก็ยังไม่ติดให้ฉัน คือมันเกินไปไหม มันเกินไปไหม ถามจริง น้องถามจริงๆ คือมันโหดร้ายเกินไปแล้ว มันควรจะติดให้บ้างนะ มันควรจะติดให้กันบ้าง แต่ว่ามันไม่ติดให้เลย ทอยแปดแล้วกันเธอ ออกสิบไม่เป็นไร ลงเมืองเข้าไปเลย คือ ท้อแท้เธอ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะอะ มันควรจะติด ทอยไม่แปดก็สิบ ขอมาเก็บนาฬิกาก่อนแล้วกัน กับดักติดไหม กับดักติดเราวางไว้ที่จุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะ ถ้าเขา recharge แล้วใช้ความสามารถแปลน teleport มาดูกันว่ามันจะติดไหม แต่ตอนนี้เขาใช้รถไถพังไปแล้ว สร้างโล่ไหมโอเคเขายังไม่สร้างโล่ เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ คือตอนนี้ฉันมองว่าเราต้องรีบอุดพื้นที่การจบวิก่อน recharge พร้อมสร้างโล่ น้ำตาน้องไหลแล้วเธอ คือมันเกินไป มันเกินไป ถ้าแปน teleport ติดนะ กับพื้นที่พิเศษ อืม รู้เรื่องเลย คือของเขาเนี่ย ให้มันติดทุกอย่างเลยไหม ให้มันติดทุกอย่างไปเลย โอเค มันต้องแบบนี้ เยี่ยมค่ะ เยี่ยม แบบนี้มันเยี่ยม รอบนี้เราก็มาเจอกับดาร์กเลนสารตั้งต้นของเอฟเฟกต์ผลกระทบ สองจี้เครื่องรางเลยเธอ โอเค ยังดีที่เขามีหมวกไทเทเนียม ให้ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบ เรามาดูกันว่าเกมเนี้ย จะได้ใช้ไหมสองเกมแล้วนะสองเกมแล้วนะที่มันไม่ติดให้เลย โอเค สร้างครั้งแรกแปนยานติด ก็ถือว่าเปิดเกมมาดี แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นของเราก็คืออยู่ที่เอฟเฟกต์ผลกระทบ เอฟเฟกต์ผลกระทบคือ key หลักของคลิปนี้ เรามาดูกันว่ามันจะติดไหมรอบนี้ ดาร์กเลนเขาสร้างหลังแรกแปนยานติดเหมือนกันรองเท้าติด คือจังหวะนี้เลย จังหวะนี้เลย หมวกไทเทเนียมของเรา มันจะติดไหม โอเคเธอติด เรายังรอดอยู่ เรายังหายใจได้อยู่ เขาทอยเบิ้ลแปด ทอยลงพื้นที่พิเศษไหมรอบเนี้ย แล้วก็กลับมา เป็นอย่างที่ฉันคิด หมวกเราหมดแล้วเธอ ขอทอยสิบสอง ใช้ใต้ฝุ่นพังเมืองของดาร์กเลนไป คือเนี่ยมันหดหู่แล้วเธอ ขอวางไว้ที่ ตรงไหนดี เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน มันไม่มีที่จะวางเธอ แปนยานติดไหมโอเคไม่ติดคือตอนเนี้ย ต้องให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่มีเมืองของเรา ทอยลงพื้นที่พิเศษกลับมาแน่นอน เชื่อฉันฉันเรียนมา เดี๋ยวเราทอยสี่เธอรอบนี้ อย่าออกสองนะอย่าออกสอง ขอให้โกงขัง โอเคเธอโกงขังโกงขังแล้วเรามาลุ้นกับดักกับดักวางไว้เธอเรามาลุ้นเอฟเฟกต์ผลกระทบ มันไม่คิดจะติดให้ฉันจริงๆเหรอ ฮะ เอฟเฟกต์ผลกระทบเนี่ย มันไม่คิดจะติดให้ฉันจริงๆเหรอ สามคลิป เธอ เอาอย่างนี้ไหม ไปดูช่องอื่น ของดาร์กเลนก็ไม่ติด คือแบบมันเกินไปแล้ว นี่คือข้อเสียอันใหญ่หลวงเธอทำ combo แทบตาย ให้เขามาลง landmark เราได้ แต่เอฟเฟกต์ผลกระทบ มันไม่ติด มันไม่ติดครั้งเดียวอ่ะก็ไม่เท่าไหร่แต่มันไม่ติดหลายครั้งมันรับไม่ได้ ฉันว่าของดาร์กเลนติดเธอรอบนี้ ก็ยังไม่ติดเหมือนกัน ลองแล้วนะดาร์กเลนลองแล้วนะ เราทอยเบิ้ลไปเธอ กลับมาสร้าง landmark ลุ้นขังกงโอเคขังกงไม่ติด วางกับดักไว้ที่ พื้นที่พิเศษละกันเอา เอาติ๊กพื้นที่พิเศษ แต่ว่าแต่ว่าติ๊กโดนตัวเอง คือรอบเนี้ย ถ้าเราโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ มันก็ไม่มีผลแล้วเธอเพราะว่า หมวกป้องกันของเราหมดแล้วกับดัก spy ของเราหมดแล้วแล้วมันมาติดในจังหวะที่ทุกอย่างหมดแล้ว มันก็คือศูนย์เปล่าไม่มีประโยชน์เธอ ตอนเนี้ยเรารอเวลาล้มละลายอย่างเดียว คือรอเวลานี้เลย ดาร์กเลนเขาวางหลุมดำดักเราไว้นะ คือเรากู้ไหมอ่ะกู้ก็ได้เธอ กู้ดูก่อน เผื่อเอฟเฟกต์ผลกระทบจะติด แต่ฉันคิดว่าเราไม่น่ารอดรอจังหวะได้ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบ ทอยสิบเอ็ดไปเธอ ขังไหมโอเคอยู่หัวมุม ไม่ขังเธอ แล้วเงินก็หมดด้วย เขาทอยลงเมืองเราเธอ เรามีโอกาสอยู่นะ ติ๊กทอยห้าเธอ รอบนี้เรามาลุ้นกันว่า ขังกงจะติดไหม โอเคขังกงไม่ติด ทอยเบิ้ลสิบสองเธอ ลงพื้นที่พิเศษนะ มาเหยียบเมือง ลุ้นขังกง ขังกงไม่ติด ทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง วาร์ปวาร์ปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ติด อ่ะกดขี้ทอยอะไรก็ได้ ขอแค่วาร์ป วาร์ปวาร์ปวาร์ปก็ยังไม่ติด วางไว้ที่แลนด์มาร์คลายบน มันมันชนะแบบนี้เหรอ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับจะพูดว่ารีวิวมันก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร เอาเป็นว่าถ้าอยากเห็นความสามารถติด แนะนำเลย ดูช่องอื่น เธอจะได้เห็นความสามารถเอฟเฟกต์ผลกระทบแบบจัดหนักจัดเต็ม คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ